Hello. Good morning, children. How are you today? I'm great. Children, can you tell me what day is it today? Today is Monday. Good job. Okay. Is Monday is color? Color? Color yellow. Clap your hand. สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Kru. Kan อีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยของการเรียนรู้สีสันสวยงาม แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยเรื่องสีสันสวยงามนั้น เรามาขยับกาย ขยายสมองกันก่อนนะคะ ในเพลง กรรไกร ไข่ ผ้าไหม เด็กๆพร้อมนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยว Kru. Kan จะทบทวนท่ากันก่อน ในเพลงนี้เราจะใช้มือทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวมาท่าแรกก่อนท่ากรรไกรนะคะ กรรไกรใช้สองมือเลยนะคะ กรรไกรแบบนี้ เด็กๆชูขึ้นมาสองมืออันนี้คือกรรไกรไข่ค่ะ ไข่ก็ทำมือกลมๆ ไข่ ผ้าไหมผ้าไหม แบบนี้1ใบ1ใบนะคะ เราใช้2มือ1ใบ2บาท2บาทใช่ไหมคะ2แต่เราใช้2มือนะคะ2บาท50นะคะ เราใช้2มือเหมือนกัน50ผ้าไหม สัญลักษณ์ผ้าไหมนะคะ เราใช้มือแบบนี้เหมือนกันนะคะแบบนี้นะคะ อีกรอบนึงนะคะ กรรไกรนะคะ ไข่ แบบนี้ ผ้าไหม1ใบ2บาท50อันนี้คือท่าของเขานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆตั้งใจนะคะ1 2 3 กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร อีกรอบหนึ่งนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกรเป็นไงคะ เราขยับกายขยายสมองกับกิจกรรมเบรนยิมไปแล้วนะคะ ตื่นกันหรือยังคะ ตื่นหรือยังลูก โอ้ยังเช้าอยู่เหรอ ตื่นหรือยังคะ ถ้ายังไม่ตื่น เดี๋ยว Kru. Kan มีอีกเพลงหนึ่งมาฝากให้เด็กๆตื่นแน่นอน เดี๋ยวเอ็กซ์ไซส์ไปพร้อมกัน โอเคไหมคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ
พระอาทิตย์มาแล้วจ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
สัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้หน่วยของสีสันสวยงาม
หน่วยสีสันสวยงาม ประสบการณ์สำคัญที่เด็กๆ จะได้รับในสัปดาห์นี้ได้แก่ 1. สีจากธรรมชาติ สีจากธรรมชาติมี 2 ชนิด คือ 1. สีที่เป็นแสง คือสีที่เกิดจากการหักเหของแสง เช่น สีรุ้ง 2. สีที่อยู่ในวัตถุ คือสีที่อยู่ในวัตถุธรรมชาติทั่วไป เช่น สีของพืช ดอกไม้ และสัตว์ 2. สีสังเคราะห์ เป็นสีที่มนุษย์สร้างขึ้น หมายถึงสีที่ได้จากการสังเคราะห์ทางเคมี เพื่อใช้ประโยชน์ในงานต่างๆ เช่น งานศิลปะ งานอุตสาหกรรม ผลิตภัณฑ์อาหาร น้ำดื่ม และขนม 3. แม่สี หมายถึง สีขั้นที่ 1 ที่นำมาผสมกันแล้วทำให้เกิดสีใหม่ที่มีลักษณะแตกต่างไปจากเดิม 4. ประโยชน์ของสี สีสามารถใช้ตกแต่งบ้าน ใช้ผสมอาหาร น้ำดื่ม ใช้ในงานศิลปะ 5. สีประจำวัน สีที่นักเรียนรู้จัก ความหมายของสีประจำวัน
วันนี้ Kru Kanyakorn จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องราวของสีจากธรรมชาติ เด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะ
สีจากธรรมชาติ คือสีที่สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ เช่น สีเขียวได้จากใบเตย สีม่วงจากดอกอัญชัน สีเหลืองได้จากขมิ้นหรือฟักทอง สีแดงได้จากกระเจี๊ยบ
วันนี้ Kru Kanyakorn มีกิจกรรมชวนเด็กๆมาทำไปพร้อมๆกับ Kru Kanyakorn นะคะ ถึงเราจะอยู่ห่างกันคนละที่ แต่ความรู้ไม่ห่างกันนะคะ อยากทำไหมคะ วันนี้ Kru Kanyakorn มีกิจกรรมในเรื่องของการสกัดสีจากธรรมชาติมาฝาก เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพืชผักผลไม้อะไรบ้าง พอเมื่อสกัดสีออกมาเนี่ยจะเป็นสีอะไร เด็กๆอยากรู้ไหมคะ อยากรู้ไหมคะ เด็กๆตั้งใจดูให้ดีนะคะ
เดี๋ยวในวันนี้นะคะ Kru Kanyakorn จะนำพืชผักที่เด็กๆเห็นอยู่ตอนนี้มาสกัดออกมาเป็นสี เด็กๆลองมาทายกันดูนะคะว่าจะออกมาเป็นสีอะไรกันบ้าง เรามาทำความรู้จักกับพืชผักดอกไม้ที่ Kru Kanyakorn นำมาให้เด็กๆวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือใบเตย กระเจี๊ยบ ดอกอัญชัน แครอท ฟักทอง แล้วจากอุปกรณ์ที่ Kru Kanyakorn เตรียมมานะคะ อย่างแครอท ฟักทองก็จะหั่นออกเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆแบบอย่างพวกใบเตยอย่างเงี้ยเราเอาไปปั่นได้นะคะ แต่ขั้นตอนในการปั่นหรือว่าบดให้ละเอียดเนี่ยอาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่คอยช่วยนะคะ เด็กๆหลังจากที่ปั่นแล้วก็บดละเอียดแล้วนะคะ ต่อมาก็เป็นขั้นตอนของการกรองนะคะ แล้วก็คือเราใช้ผ้าขาวบาง แล้ว Kru Kanyakorn ก็จะใช้แก้วนะคะ รองอยู่นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะ ว่าเราจะได้สีอะไรบ้างมาแล้ว ฟักทองให้สีอะไรคะเด็กๆ สีเหลือง ต่อมาแครอท แครอทให้สีอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้ว สีส้มค่ะ ต่อมาใบเตย สีสกัดจากใบเตยได้สีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีเขียว ต่อไปค่ะ สีสกัดจากดอกกระเจี๊ยบแดงได้สีอะไรคะ สีแดง ต่อมาเป็นสีสกัดจากดอกอัญชันเด็กๆดูสิคะว่าได้สีอะไร สีอะไรคะลูก สีม่วงค่ะแต่ดอกอัญชันบางดอกนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินก็จะได้สีน้ำเงินนะคะ
เป็นไงคะ การสกัดสีจากสีธรรมชาติ เด็กๆเห็นไหมคะว่าผักผลไม้นะคะที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเมื่อนำมาสกัดเนี่ยสามารถใช้สีเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้เลย แล้วก็ปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะไหนมาทบทวนก่อน ฟักทองเมื่อสกัดออกมาเนี่ยเป็นสีอะไรคะ สีอะไรลูก สีเหลืองใช่ไหมคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงคะ yellow โอเคอ่ะ ต่อมาใบเตยนะคะ เด็กๆ ใบเตย ใบเตยเมื่อสกัดออกมาแล้วเป็นสีอะไรคะ สีอะไรนะคะ สีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ green เยี่ยมมาก ต่อมา แล้วอะไรคะ กระเจี๊ยบใช่ไหมคะ กระเจี๊ยบเด็กๆเคยดื่มน้ำกระเจี๊ยบไหมคะ ใช่ น้ำมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะกระเจี๊ยบเมื่อสกัดออกมา น้ำมันก็จะเป็นสีแดง สีแดงภาษาอังกฤษว่ายังไงลูก red เยี่ยมมากค่ะ ต่อมาอะไรอีกคะ Kru. Kanyakorn มีอะไรมาให้เด็กๆดูอีกคะ อัญชัน เด็กๆรู้จักไหมคะ ดอกอัญชัน อัญชันเมื่อสกัดออกมาเป็นสีอะไรคะ สีม่วง สีม่วงภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ purple purple นั่นเอง ต่อมา แล้วอีกอันนึงอะลูก คะ ผักอีกอันนึงที่นำมาสกัดแล้วเป็นสีส้มผักอะไรคะ แครอท แครอทที่เราเรียน Project Approach กันไปใช่ไหมคะเราเรียนในเรื่องของ Project Approach แครอท เพราะฉะนั้นแครอทเมื่อสกัดออกมาสีของแครอทก็คือสีของน้ำแครอทเป็นสีอะไรคะ สีส้ม สีส้มภาษาอังกฤษว่ายังไงคะเด็กๆ orange เยี่ยมมาก ตบมือให้ตัวเองดังๆเลย กิจกรรมที่คุณ Kru. Kanyakorn นำมาฝากในวันนี้ เด็กๆชอบไหมคะ สนุกไหมลูก อยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีเวลานะคะ ลองชวนคุณพ่อคุณแม่สกัดสีจากธรรมชาติกันดูนะคะ แล้วส่งกิจกรรมที่เด็กๆทำส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ
ค่ะ และท้ายของการเรียนวันนี้มีใบงานตามหน่วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำนะลูก และงานในแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทย เขียนตามแบบนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆด้านล่างอย่าลืมเขียนชื่อและนามสกุลนะลูก แล้วกลับมาพบกับ Kru. Kanyakorn ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ